เสียงกระซิบกลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึง ทันใดนั้น ลมแรงก็พัดกระหน่ำ ต้นไม้รอบตัวเริ่มสั่นไหว ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนมีพายุอยู่ตรงหน้า แก้มตกใจรีบวิ่งกลับบ้านโดยไม่หันกลับมามอง หลังจากวันนั้น อาการแปลกๆเริ่มปรากฏ แก้มมักรู้สึกเหมือนมีเงาติดตามอยู่ตลอดเวลา บางคืนเธอฝันเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดไทยโบราณ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ส่งสายตาเย็นเยือกมาให้ ไม่กี่วันต่อมา แก้มเริ่มเปลี่ยนไป เธอพูดจาแปลกประหลาด บางครั้งเสียงที่เปล่งออกมานั้นไม่ใช่เสียงของเธอเอง มันแหบแห้งและก้องกังวาน ทุกครั้งที่เธอเข้าใกล้ต้นไม้ใหญ่ เธอจะยืนนิ่งนาน ราวกับกำลังสื่อสารกับบางสิ่ง แม่ของแก้มเริ่มกังวล เมื่อเห็นลูกสาวมีอาการหนักขึ้น เธอจึงไปหาหมอผีประจำหมู่บ้าน หมอผีฟังเรื่องราวแล้วถอนหายใจลึก นางไม้เธอล่วงเกินวิญญาณของป่าใหญ่ หมอผีพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ถ้าหาวิธีอภัยไม่ได้ วิญญาณนั้นจะครอบงำลูกสาวเจ้า